กับก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลิน show สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อเอาขอเสียงคนที่อยากถึงเลขรางวัลที่หนึ่งนะจ้า ปาดขึ้นหลายแท้ ถ้าถึกแล้วอย่าลืมจ้างสาวน้อยลำเพลิน show ต่ออีกเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจหลายค่ะมื้อนี้ ป้าพี่น้องอุบลมีแต่คนหน้าตาดีๆมีผู้ใจดีอีกบ่น้อ โอ้มีโยนี่ล่ะผู้ถือสิถือรางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังจำเมียนอกสมรสได้บ่น้อ แซมเปิลจักหน่อยเนาะ เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการกับเจ้า บอกเคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ของให้เมื่อเมียอายว่านอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด จากเมียนอกสมรสค่ะสู่เพลงหักคนเจ้าสู่ต้องอยู่ให้เป็นค่ะ ขอเสียงเอาหมอลำดามใจเด้อแม่เด้อ คุณแม่เสือแดงอกหักบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะม่วนกันต่อจ้า ฮักอายพ่ายแดงดึงจ้า แม่ลูกเต้นเด้อนางเต้นมันบ่มีแห้งเด้ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนะอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เจ้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทั้งชิงชาก็ยังตามหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนาตะแคนจะรอผับบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอไผ่น้องอยู่ข้างดึงดึง นัดกันอยู่ข้างไซเดอร์นัดกันอยู่ข้างไซเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดึงดึง
อะเด้งดึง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 
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วกูและไอ้ค คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแต่เอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเห็นเกิดสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย แดนเซอร์เสียงมา ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่สอบจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทั้งชิงชาก็ยังตามหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนักแข่งจะรอภาพพออยากเห็นพัดมาพอ อายมารอให้น้ออยู่ข้างเด้งดึง ขอบคุณค่ะ นัดกันอยู่ข้างไซเด้อนัดกันอยู่ข้างไซเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
อะเด้งดึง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 
ตกตะลึงไอมีคู่แล้ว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 จะเลยแต่เอาให้บ่เศร้าใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องอย่าดูอยู่ข้างเด้งดึง ตะลึงน้องมาหยุดเกิดสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย พิเศษสุดให้กับคนสวยหน้าเวทีนะคะน้องเอิญมันดาย สาวสวยหน้าเวทีส่งเสียง มีแต่ผู้งามๆเนาะคนอุบล ยโสธรก็งามค่ะแม่งามหลาย คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนไหนที่มองผ่านตานั่นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนก็สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดยี่สิบเล็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มในชอบก็เชิญจึงเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกคุยมากกว่าแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยด้วยแอปมือถือแต่เราเนี่ยหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกก็สร้างเอาขึ้นชื่อว่านางมานารถแห่ ไอ้บุรีมากันแล้วแต่นอสนโนแค่ ตัวแม่เสีย ขอบคุณค่ะ ให้พี่น้องมีความสุขกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในค่ำคืนนี้อยู่น้ำกันจนหอดสอดแจ้งเลยเด้อ คนสวยมาแล้ว คนสวยประจำด้านหน้าเวที ขอบคุณนะคะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกคุยมากกว่าแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกนักรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เอาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกคุยมากกว่าแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
จังแม่พันงามเนาะจังแม่พันงามเนาะจังแม่พันงามเนาะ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 
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพบกันช่วงต่อไปค่ะ